Reload reload
ตายตายตายโอ้ยใครยิงกู
ใครเชี่ยเลยไม่เคอรถมึงบังเป้ากู โอ้ ไม่กูฉีดก้นไม่จอยฉีดก้นเลยดี คนหนึ่งคือตังอีกคนหนึ่งคือไรเด่นเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเอามีดจ้วงกูเลย
ตังตัง
ไอ้กูไม่ใช่ลูกบอลเหรอ
พี่ซีเล่นแบบพี่ซีรับ
ไม่ใช่ลูกบอล
อุ้ย จะได้เป็นวะ
ถึงเวลาของคุณแล้วสินะ
เอาล่ะ
ในที่สุดกูก็ได้เป็นสักที
ฐาน
สักชีวิตไหม
แต่คือ
ด้วยว้าว
คือกูอะ อยากเปิดไอหัวโลนี่มากๆอะไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามอะ อ่ะโอเคมึงเอาถ่านไป
โยนละโยนละโยนละ กูระแวงทุกคนเลยตอนนี้
เฮ้ยเมื่อกี้คือเราถ่านครบปะเนี่ยไม่รายงานเลย
เด็แปดก้อน
อาบูปะเนี่ย
ถ้าใส่ถ่านหมดเสร็จแล้วก็หมดประโยชน์แล้วดิเปิดเลยได้ปะ
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
เปิดเลยได้ปะไอเคอไอเคอ
เอ้าเผลอกินยา
อะ
เก็บถ่านอะ
ที่เก็บถ่านก็ถังอะค่ะพี่ซีมันใช้อุปกรณ์เยอะไอ้เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรกัน
มันต่อยกูมันต่อยกู
อังเก็บศพพี่อังเก็บศพ
ที่จะเอาดาบ
มีดาบด้วยเหรอในศพ
อะในสมมีดาบด้วยเหรอพี่
เอานี่ไงดูดิ
โคตร
โม้แล้ว
มาดูดิมาดูดิมาดูดิ
อุ้ยพี่ขอบคุณค่ะ
เจอกระดาษ
เอ้า
ไอ้เก็บกระดาษ เก็บเอง
โอ้ พี่อัง
ไปละกูงอน
โอ้โอ้พี่เอาดาบไปพี่โอ้หนูไม่รู้หนูแค่อยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าดาบจริงไหมพี่เอาดาบไปโอ้ คนแก่ขี้น้อยใจแท้ล่านี่
ถอยมาสิเลือดน้อยก็ถอยมา
ไอ้เกตมันรู้ว่ะ
โอ้ย reload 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 reload
ตายตายตายโอ้ยใครยิงกู
ใครเชี่ยเลยไม่เคอรถมึงบังเป้ากูมึงบังเป้าโอ้ อะ
เป็นลูก
เมื่อกี้ทำไมรับได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอามาผมรับ
โยนกูสนุกบ้างไหมกูจะตายแล้วนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไปนอนเอาไปนอน
โอ๊ย ไอสัตว์ไอเด็กเปรตเนี่ยเดี๋ยวกูลุกปุ๊บกูจะยิงมึงคนแรกเลยเนี่ยกูไม่มีเหตุผลแล้วด้วยกูไม่ใช่ฆาตกรกูจะฆ่ามึงไอเด็กเปรตพี่หนูจะตายแล้ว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 พี่จะตายแล้วโยนหนูลงโยนหนูลงเดี๋ยวนี้โยนหนูลง
จะตายแล้วทุกคน
มันยิงกูแบบไม่สนใจเหี้ยอะไรเลยแล้วตอนแรกจะอยู่กับเจดาเว้ยแต่เจดาไม่อยู่กับใครเลยแล้วพวก
A few moments later.
มันไม่มีความลังเลกันเลยมันแค่ไปปั่นๆว่าจอยเป็นจอยเป็นจอยเป็น
2 hours later.
ปล่อยกูออกไปที งั้นกูไปละ กูไม่อยู่แล้วกูจะอยู่ให้โง่เหรอ เรื่องคราฟยาพิษไปไล่ฉีดใส่คนวะ
Construction complete. Construction complete.
กูไม่มีทางเลือกแต่พวกมึงต้องตายหาให้หมดเลย เฮ้ยระเบิดแล้วเหรอ กูว่าพี่อังต่อสู้อยู่เว้ย โห อะไร พี่ซี ต้นน้ำเขาปล่อยหนูฮัลโหล อย่างชอบเลยวะ
Why are you running?
ไม่กูฉีดก้นไม่จอยฉีดก้นเลยดี ไม่จอยฉีดก้นเลยดี
ฆ่ามัน จอย
เออฆ่ากูเลยสัตว์ ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ของเรายิงระเบิดดิ
ผมจะตายแล้วระเบิดไอ้ปืนผมหมดปืนผมหมด
อยู่ยี่กูจะให้พอละไอ้พวกเลว
คือศพเนี้ยพี่เห็นจอยใช่ไหมตายแล้วพี่ก็
จอยตื่นแล้ว
ก็ว่า
มึงตายเอากูใส่สัตว์
พี่ก็จะเอากุญแจไปเปิด
จอยเขาหยิบปืนขึ้นมา จอย
ตีเลยดีไหมฮะ
จอยฉีดยาใส่ผม
จะยอมจำนนหรือจะให้ฟัน
อ่ะยอมจำนวนยอมจำนวนกูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้
เหลือพี่อังอีกคนนะใครอยู่เนี่ยไป
กูขอโทษโอ๊ยกูเจ็บเคน
ไปหายามาช่วยเคนเลย
ไปไหนล่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
เคนพี่ขอโทษ กูไปแล้วกูไม่อยู่หรอก
เอาผมออกหน่อย
โดนฉีดยาโล
พี่จอยฉีดยาพี่จอยฉีดยา
ยิงกูไม่โดนดิควาย กูก็ยิงไม่โดนเหมือนกันไอ้สัส
ผมออกไป
โดน
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
คันซี sniper
เขาปีนขึ้นมาด้วยว่ะ
ไอ้เด็กเหี้ย
พีทเร็ว
ผมน้ำหน้า
ครับ
ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย กูยังไม่ทันทำอะไรเลยพวกเปรต
คนใส่เสื้อสีแดงเป็นครับ
ฮะไม่รอบนี้กูไม่ได้เป็นมึงพูดอย่างนี้ปุ๊บกูตายได้เลยนะ
รถมาเงียบๆเลยนะ
ใครหาย
พวกนายไม่ต้องรีบสิ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ขอฉันจะฆ่าพวกนายก่อนยังไงล่ะ อย่าเข้ามานะ
ไม่มีอาวุธมีแต่โบ้
ไม่
ไม่มีอาวุธอย่ายิงน้องไม่ทำไม่ยัง
มันมางูงี้งูงี้ใส่กูยิงลงกูก็ชั่วมาก เอ๊ะทำไมครับถังระเบิดไม่ได้นะมันต้องใช้ดินปืนกับถังเหรอ
เฮ้ยพี่จอยน่ากลัว
คิดไหม
โลเพจริงหรือเป็นจริงวะเนี่ยแยกไม่ออก
เสียงที่แบบ
ไม่สนเทียงวันนี้วันตายของเจ้า
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมีคนยิงได้กู
เลยกลัวพี่จอยเป็นจริงเลย
จอย
พี่จอยเป็นจริง
ไม่กูอยากฆ่าเคอร์ลอส กูจะฆ่าเคอร์ลอส
ช่วยด้วย
กูมีความแค้นส่วนตัว
เออช่วยด้วยหน้าเรือครับพี่ช่วยด้วย
เฮ้ยคำซี่รับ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 ว้าวกูอยากเล่นบ้าง กูจะเล่นโยนมาโยนมา เอ้ยสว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 ยมึงก็ใจความสุขกูหรือยังไอเด็กเหี้ย
อยู่ห่างๆแล้วคนหนึ่ง
กูว่ามีจอยไปไกล
ตังอย่าวิ่งตังนะระวังตังมันวิ่ง พี่อามาเนี่ยระวังนะ
พี่อังระวังนะควันขโมงโฉงเฉงเลยอะพี่เห็นเปล่า
ไม่ตักมันไม่สละชีวิตหรอกแน่แต่ไอ้จอยถือปืนยังไงจอย
หนูเป็นคนดีหนูเป็นคนดี
เฮ้ยจอยจอยเล็งจอยเล็งจอยเล็ง
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆกูหันไปกูเห็นน้องสาวกูง้างขวานรอกูคืออะไรอ่ะ
อย่าซาโบเท
จอยดูน่าสงสัยมากเลยวะ
ใคร
คนหนึ่งคือตังอีกคนหนึ่งคืออะไรเนี่ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเอามีดจ้วงกูเลย
ไอ้ตู้
เฮ้ยดาวดาวดาว เจ๊ดาวกับไรเดนว่ะ
เฮ้ยไรเดนหายอ่ะ
ยิงเล่นผมเฉย
เดี๋ยวเฮ้ยไอ้คือรถโยนมาดิเอ้าตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว กดยอมแพ้เลย
เอ้ากดผิดชัวร์เลย
มีระเบิดด้วย
พี่มี
ไม่
นะขอกินให้ขอกินหน่อย
จอยาตาย
โยนเนื้อให้อันนึง
จอยของ
เดี๋ยวรับ
ไหน
กินแล้วไม่ติดพิษใช่ไหม
เพียงแคชเพียงรับ
เอาว่ะตัง
เฮ้ยกูไม่ใช่ลูกบอลแล้วเหรอ
พี่ตีเล่นแบบพี่ตีรับ
ไม่ใช่ลูกบอล แกกูเถอะ เราก็ไม่ถอยนะเดี๋ยวนี้ แม่งเอ้ยทำไมมันจิ้มสามทีไม่ตายอุตส่าห์เล็งหัวแล้วนะ
ไปถึงเนี่ยเรือ
ตายแล้ว
เว้
มียาพิษด้วย
คือเหมือนเขาเข้าตาจนสุดๆแล้วอ่ะเพราะจะบอกว่าไรเดนน่าจะเป็นตีกูเลยสุบสับสุบสับสุบสับ
ไรเดนแต่ตอนที่พี่เดินแบกระเบิดกระต่ายโคตรน่าสงสัยคือแบบน่าสงสัยโคตร
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ